เฮลโลวันนี้มาทำบัค พุ่งสุดชีวิตกัน นี่ นี่คือหน้าตาของมัน วิธีการทำก็ ง่าย มาก ถ้าใครมีแท่งอันเนี้ยสามารถทำได้ แต่ก็แต่ต้องเอาแอง แต่ต้องเอาติ๊กออกตรงนี้ก่อน ก็คือตรงเนี้ยรูปตรงเนี้ย มา ขั้นตอนแรกวางแท่ง แล้วก็หาเก้าอี้ธรรมดา มาวางไว้แบบนี้ เสียงแหบๆหน่อยนะ ขั้นตอนสามก็วางอ่ะไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่มาต้อง วางแท่ง มันแบบทำแบบที่นั่งอ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็วางลูกโป่ง ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเอาเจ็ตแพ็กอะไรก็ได้นะ อันเติมแล้วก็กดตรงรูปติ๊ก แล้วก็กด rotate ให้มันเหลือสิบห้าแบบนี้ แล้วก็ ลูกโป่งนี้แล้วก็ กดข้างล่าง กดข้างล่างลูกโป่ง แล้วก็ต่อไปเราก็วางกาวไว้ตรงตัว หรือเค้กก็ได้นะถ้ามี วิธีการใช้ นั่นก็คือ รูปของที่มันตั้งไว้ ต่อไปนั่นก็คืออ่ะไม่ใช่อันนี้ เปิดลูกโป่ง แล้วก็กดตรง ไปเลย ด้วยความเร็วแสง นี่ผมใช้ฟาร์มประจำเลยนะ วิธีการลงนั่นก็คือ ปิดปิดเครื่องแล้วก็ปิดลูกโป่ง แล้วก็เปิดเครื่องอีกครั้ง แล้วก็กดกระโดดรัวๆแล้วก็ถึงเส้นชัย เก็บ บ๊ายบายครับทุกคนมันง่ายมาก